สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูก้อยนะคะ คุณครูปิยาภรณ์ พรหมสำโรง ครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ค่ะ วันนี้ในวิชาการอ่านเพื่อชีวิต คุณครูจะพานักเรียนไปชมคลิปนิทานเรื่องปูกับงู นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะสนุกไหมคะนักเรียนได้ชมคลิปนิทานเรื่องปูกับงู การบ้านนะคะ ให้นักเรียนสรุปข้อคิดที่ได้จากเรื่องปูกับงู และวาดภาพระบายสีเหตุการณ์ที่ประทับใจนะคะ และนักเรียนอย่าลืมดูดูแลตนเองกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก้อยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน
สามีเนี่ยปรากฏว่า ก็ไม่ได้มีอะไรก็ใช้ไปสองวันแล้วฮะสามีเนี่ยก็เอา